ถ้าจะพูดถึง สมเด็จ ธงชัยนะเรียกกันง่ายๆเลยว่าเวลาท่านไปกราบหลวงปู่เนี่ย ความรักหลวงปู่ความศรัทธาหลวงปู่มีมากเท่าที่ผมเห็นมาแล้วหลวงปู่เจอสมเด็จธงชัยเนี่ย จะกราบหลวงปู่หลวงปู่ก็จะกอดแล้วก็น้ำตาร่วงทุกครั้ง และสมเด็จเจอหลวงปู่พัดทุกครั้งจะนำซองที่พกไปหนึ่งแสนบาทเอาบุญก่อนแล้วถวาย บอกผมตลอดป๋องกูเอาบุญก่อนแล้วไม่เอาอะไรคือถวายหลวงปู่คืออยากได้บุญด้วยความศรัทธาและเคารพเป็นครูบาอาจารย์ ทุกครั้งที่ท่านจะเดินทางไปวัดห้วยด้วนเนี่ยท่านเต็มใจเต็มเปี่ยมอยากกราบ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันที่ยี่สิบห้ามกรานี้ ท่านก็จะไป ทำบุญถวายเพลนะครับนิมนต์พระสิบรูป จะเจริญพุทธมนต์เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่หลวงปู่ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านเคารพมาก และท่านเคยได้ตำรานะฮะตำราจากหลวงปู่ให้ นะครับครั้งหนึ่งที่ผมเห็นนะจะเป็นตำรา ของหลวงปู่เลยอยู่กับเจ้าสมเด็จธงชัยเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สืบทอดนะครับวิชานะให้กับลูกศิษย์ นี่หลวงปู่ก็รักสมเด็จมากทุกครั้งเจอนี่ปลื้มใจน้ำตาท่านไหลผมเห็นนี่ผม อดแบบปลื้มไม่ได้ทุกครั้งนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกว่าที่ทุกครั้งที่เจอพระอริยะสงฆ์สององค์เนี่ยกราบกันเนี่ยลองคิดดูดิต่อหน้าต่อตาเราเนี่ย เรามีความปลื้มที่ว่า เป็นพระผู้เสียสละจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะพูดให้ฟังเนี่ยคือพูดสิ่งที่อยู่ในใจเราที่เราเห็นพระสองรูปนะซึ่งเป็น เอ่อเหมือนแบบ เป็นผู้สืบทอดศาสนาดีกว่าหรือว่าอยู่ในใต้ร่มกาสาวพักตร์ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของศาสนาทั้งสองรูปนะครับ